คันมาระดับห้าสิบหกสิบปีเอาบ่
เอา
เอาย้อนเคาะหลายบ้านแล้วเนาะนี่นะอยากไปนี่นะตามแล้วเราเคาะตอกตอกตอกหมู่แรกก็มีอยู่บ่ผู้ว่ามาลมนะ
บ่มี
บ่มี อยู่ทางนี้ได้
จานจานโอ้ย
เอาทักทายสบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ทางบ้านนะ สำหรับวิดีโอนี้ทุกคนพาทุกคนมาอัปเดตวิถีชีวิตของสาวลาวบ้านป่า
มันได้แล้วมันมีเบียร์ในไปมันไม่ดังกู
สาวเชอะคนงามสบายดีเลยสาวเชอะ
สบายดี
จีเฮ็ดยังนี่
ตำมะเขือ
ตามมักเพชร
สิกินส้มแม่น
กินชมกินเมียง
บาริยะ
แม่นจะแม่น
คันใช่หูจิไข่เขาเขาต้องเอิ้นว่าเมียง
แม่น
ไอ้ดอนเลย
อืมทางนี้ได้ยังนี่สบายดี
เป็นยังไงอะ ยังจะต้มยัง
สบายดีนะสาว
มันจะต้ม
สบายดี
สาวยัง
บ้าง
สาวดอน
สาวดอน สบายดีสาวแช็ค
สบายดีสาวแสง
สบายดี ได้ยังนะกินนะ
กินหมักแตง
กินมักแตงได้มักชาชาลี่ มักยังที่เจ้าเอิ้น
ฮัลโหล
ฮาลี่โอ้จะแตกต่างกันกับแถวเฮาไปเชปูนชปัวเขาเอิ้น แถวเมืองเชปูน เชียอะไรนี่ต้มหวาน
โดใกล้เอาของเชอะ
ตำ
อยากตำ
จ้าเหรอ
ตำยาจะเมียงจะเมียง
หุ่งบ่
ฮะ
ตำยาเราจะเมียงจะเมียง
จ้า จ้าเบียร์ไหน
ไอ้ทำเรื่องมูไอ้บง
จ้าบุ จ้า พาจ้าใกล้เนี่ย เนียนรับจ้าดะ
เอา
ป่านนี้ก็
เออ ละเรือที่
เตะมาเมยนัวเตะ
ขัน ขัน ขันวงบ่ให้แล้วค่อยให้ มีหยังก็เว้าเนี่ยก็เว้าก็เว้าวงโทรหานะ
พอเลยเครื่องไอ้บง
ใช่อย่างใดนะใช่ผักเทียมน้ำ
แม่น
เออเลย
บอกก็บอกดูได้
ตำกินกับหยังมะเขือนะเอามะเขือตำใช่นี้
แม่นแม่น
เขาก็มาดู
บอกว่า
เล่นใจไม่รู้
ตำรวจ
ฮ้อนขนาด โอ้ดังไฟกรุบอยู่นี่แม่เท้าต้มยังนั่นนะ
เชียงจะไปเอ็นเนี่ยแจงแกอันไหนเตอร์กีเปียดื้อตัด
ต้มหน่อไม้ อืม มักชิลี่นี่เขาเบิ่งนะมันแก่เติบแล้วโอ้ยังอ่อนอยู่
ต้นเตอเนียน
พอดีฉัน
อืม ช้ำนะบ่ผู้ดีแล้ว
พอดี
ใหญ่กว่าหั่น มาใหญ่กว่าหั่นมันกินนานเหมือน ย้อนเฉงในเบิ่งนี้ได้ ไม่ยังอันนี้นะหอย
แม่น
เออเอามาแต่ใช้หอยนี่นะ
มาแต่นา
หอยยังจะเอิ้นนี่นะ
กลับกลับปืน
กระพืด
กลับไปแต่ว่า
กระเบตะวะโอ้ฟังยาก <laughs> ช่องเธอว่าก็ยังบ่จักนะนี่ บ้านเอิ้นน่าจะแม่นหอยยังอันนี้นะภาษาลาวนี่หอย
จักบ่ฮู้
หอยแดงหอยอันนั้นน่ะหอยเชอรี่ เอาอยู่หน้าเนาะนี่นะ
แม่น ลายดีอยู่นะหอย
หลายหอยนี่มันกินข้าวได้
แม่น
คันเจ้าบ่เก็บนี่ข้าวหน้าเจ้าเบิด
บ่มีกินเลย เบิดหอยกินแล้ว
เฮาสิทากินเมียงสิมือชาวเชอะคนงาม สมาชิกเจ้าก็เผาอยู่เนาะนอนเผาเจ้าอยู่นี่ มีบ่หน่อไม้ชมใช่
บ่มี
บ่มีหน่อไม้ชม
โดย
เห็นได้มือตาใช่แล้ว ดอนชะตาได้ <laughs> อ๋อต้มมักชะลีใช้นำกันกับหน่อไม้ มันสิบ่ขมบ่มักชะลีนะ <laughs> มัน เออมันน่าจะขม กินได้อยู่บ่
ได้
เคยต้มอยู่บ่ต้มมักชะลีใช้หน่อไม้นี่
เคย
เขาย้ำว่ามันขม
บ่ มันบ่ได้ขม
น่าเป็นตะกินแล้วบาดนี้ มันคือสีแชบแล้วนะ ท่านผู้ชาวเฮ็ดเลยโอ้เอาโอ้ยย้อนเคาะหลายบ้านแล้วเนาะนี่นะอยากไปนี่นะ ตำแล้วแล้วเคาะตอกตอกตอกแตกเลย โอ้คนมีดก็อยู่หัน เคยมือเลยเวลาตำแล้วเราจะเคาะตอกตอกตอกแตก <laughs> ฮ้อนเนาะ แดด ยามเที่ยง โอ้เข้าไปทางนั้นบ่นะ
แม่น อะไรบ่
เอาเลย อู้นี่อู้ลูกเจ้านอนบ่
เออ
นอน
ร้อนมากค่ะ
แบ็คไว้นอน จะแบ็คไว้
โอ้ฮ้อน
ร้อนมากค่ะ
อยู่ตารางน่าจะเย็น
อยู่ตารางบ่
ก็ว่าอยู่ตารางเจ้าเรา เจ้าอยู่เทิง
อยู่ตารางบ่อยู่นะ
อยู่ตารางบ่บ่ตา
ใช่ก็ได้ อยู่นี่ก็ได้
นี่ก็ได้บ่ ชูได้บ่
อยู่นี่ก็เย็นอยู่นะ
ฮ้อนปะ อืม
วันเดียว
จังน้อยในห้องคาราโอเกะนี่เฮานี่นี่ตู้ก็เห็นเลยนี่นะ
ลองผ่า ต่อเดินปะ สูง โกะสูงเถอะ
โอ้สดเลยเนาะ แซ่บเฉยๆเห็ด เป็นเนาะจะให้กินเนาะ พอเอาผัวพอเอาผัวแล้วได้เจ้านะ
เอาเลย อย่าหยัก
พอเอาผัวแล้วพอเอาผัวแล้วให้กินแซ่บ
อ๋อ
ไม่ได้สิเอาผัวนะ
เอาไว้มา
เอฟ ซี ฟังไทยหมายตาอยู่ได้
ดู เอฟ ซี อีก
เออมันชีมักไหม
เดี๋ยวไปชีมักแม่เขาบ่มักแล้วแม่เจ้าเสือเขามักเจ้านั่น
สี่โดนมา
ซีเข้าใจผิดดอกลงสตรีกับผู้ผู้บ่าวทางหลัก ว่าแพทย์นั่นแหละ
แจ็คก็เก็บเอาฮุบอยู่ไทยนะมาใช่นะ ฮุบในสตอรี่นะ
ไม่โอนนะมันหู
สตอรี่
อืม ผู้บ่าวทางหลัก
ยาวเลยเนาะ ขาทางนี้ยาวเลย กลัวพื้นที่หมด ขนาดซ้ำนี้ก็ยัง
ไปบ่อาบน้ำนะ ค่อยมาหาเจ้ามาอาบน้ำโดยเฉพาะได้
ยันปี
บ่ได้
ตั้งแต่อาบน้ำมื้อนั้นค่อยบ่ได้อาบน้ำอีกเลยค่อยท่ามาอาบน้ำนำเจ้าโดยเฉพาะ
บ่ได้ถูล้างให้เจ้า
จากมือเลยมื้อนั้นน่ะบ่ได้อาบน้ำนะ
นู่นจ้ะ
ค่อยบ่ได้อาบเลยน้ำ
มาเด้อผู้สาว
เพชรจานเจนเลย
ลานติกระ ไม่ใช่เลยฮะ
มักผู้ใดเลือกเอาโดนเด้อ
มักมาช้ำเฮา
มักบ่ซ้ำบ่
บ่าวตาโลมเฮาหลายเทื่อแล้ว ถามเรามีแต่ว่าจะเอามาช่องตลอดเฮาก็เอามาชามบัดนี้แห้งเอาหลายกว่า
กาหงตุเตะพอ
บ่ฮอด
ไปรวมเลยตะ
บ่ได้ซ้ำบ่มาหุงนะ
บ่ได้ซ้
ลุทางตรงนั้น
ำมัน
เฉพาะจังไว้ แจ็คก็ไปหาผู้บ่าวข้าวเดียวแล้วมา
อะไร
ทางย
เอ็ดบายอ่ะ
เอ็ดบอยเยา แปลว่าหยัง จ้างเกลือบ่ซะซะดอน
ลืมไปแล้วนะ
เจ้ามาได้ใส่
กินในนั้นแหละ
น้ำเลย
มาได้ใส่
มาชมเขา
ส่งข่าวให้พ่อ
เอ้า
อันนี้ก็คือบอย ภาษาชนบภาษาบอย
บอยคือผู้ชาย
บอย
จ่ายอ่ะไอ้ผมก็ตายเนาะ
เห็นหน้าเห็นหน้าภาษาแบบก็อิ่มเลย สากุกจักบิลตอนนี้สากุก
เดี๋ยวพกอีแล้ว
ตาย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 
ทีมงานทางนี้โอ้ยมีคนเก่าหมด
แล้วเจ้านี่คิดแต่เจ้ากุก
มีคนเก่าทั้งหมดเจ้าบ่เห็นบ่ข่อยมันไปเลยนะ
อย่าน้อยก็ไปส่งอีกเจ้านี่
บ่เห็นบ่ข่อยมันไปเลยนะ
เออตอนนี้มันยาวไป
เจ้าหลงมันมันมันอีกมัน
มันนี่บ่ มันเท่าไหร่ บ่ได้กี่เฮาที่ช้ำกันบ่
ตายเจ้าอีกมัน
ว่าสิถามสาวดอนสาวดอนจักปีละสาวดอน บ่
สิบห้า
สิบห้าปี โอ้ยิ้มงามมาดีทุกคนเลย ยิ้มแบบนี้ข้อยสิบ่เมื่อแล้วมื้อแลง บ่เมื่อได้บ่
บ่เมื่อได้บ่ ขออยู่นำได้บ่ใครบ่เมื่อได้บ่ <laughs> แล้วเจ้าจะเจ้าอยากเมื่อ
อืม
ก็บ่เมื่อเนาะ
อืมขออยู่นำได้บ่ บ่เมื่อนำได้บ่บ่เมื่อบ่
คิดแต่ชาวกกพุ่นนะ
บ่นะ
จนตอนตามคัดเคินไป
ใจเจอ
ดีใจยังเห็นหลายเทื่อแล้ว เขาบ่มักเฮาซื่อๆเนาะคันเขามักก็เอา
ต้องไปจีบเพิ่นไปให้
ผู้ใดจะมัก ผู้ใดจะมัก
สบายเด้
จะว้าวรถผู้ใดจะมักสามคนนี่
เนี่ยเนิร์ด
มักหมด
มักหมด
มักหมดสาม
ปั่นกันแน่
ผู้ใดมักเฮาเฮาก็เอา
ลอดมือลอดมือเสาก็
หืม
ไปลอดมือไหนลอดมือเสาก็
สาวกกบ่อยู่นะ
บ่มักแงะมากันไหน
อ๋อจะเอาชาวกกค่อยเอาชาวเชอะค่อยเอา
บ่กูมูเอ๊ะเอ๊ะ
เอาชาวแท็กสามคนนี่ค่อยเอาหมด
เจ้ามีสารว่าก็มันเตลอดมัน
มันอยู่
กมติคันดังติบัน
สามสาวมีแต่คนงาม
น่ารักจุกใจตะดัง
เดือนสามบ่เดือนสามบ่เดือนสี่ลองก็
ยืดคำเตียว
ๆมักทินกะ ผู้ที่กินยากผู้ที่แก้กระเทิน อ่อนกับบ่อ่อนแก้กับบ่แก้บ้านเฮาเอิ้นแล้วแก้กระเทิน โอ้แซ่บเจ้าเฮ็ดเนาะ
บ่แซ่บก็กินเลยเนาะ
แซ่บจนหมดล่ะ
กูจำยังเทนมัดจะรอย
แท้ส่งไหม
สาวหลวงนะบ่
ไรไรเราสู้
แท้เงี้ยปืนเปิก
เออมามากีกี
อะไรด้วยในรหัสคือเขาจะถึงก็เอิงหลู ยาสกัดแบบกี้
แบบแหละ แบบองค์ชงชลิตดิ
น่ามันจบเบียดเบียนนะสะ
<laughs> ตะเรยเยงกะ
ก็ตะแยะมันนี่ ก็แต่แม่ลังก็ตะแยะ จะเป็นมันคือหมักแม่ <laughs> คนดังวันในละหมักเด้ คือไปสวยอยู่เดเตียว
มันเห็นแล้วปลาไหลปลาไหลมันเป็นเหตุนะปลาไหลมันเป็น
คือไปหุยอยู่เดเตียวนั่นแหละ
นี่ดาวครับ
Này được.
สายดึงออนโอ้ยอ่องกระประดงนั่นแหละก็ตะมันเฮิมซอนลงมาต้นเฮิม
Mà ông crop đúng.
องไปสั่งเสียงหลัดกิบลันนาว
À,
องก็เบกรอนดง
à.
ว่าเจียกเสียเซนเอินยาวตามเมียน
Này đỡ đó.
อ๋อโหผิดอยู่ ชาวดอนฮะว่าชาวบอน
เดี๋ยวông của tôi nhá.
ทำ
ตัวไปร่วมกันดอน
บ่วงคือกัน ว่าอะไรนะไหมอะไรบ่
Thật biệt.
ชักชะโพแบงกันดิ
Tadi nak cik tang bila.
Đúng đây.
Quay là chị.
Hả?
Quay là chị.
Chị.
Lệ.
Chị mẹ chồng.
Hai mươiพัน
Chẳng rồi.
พันละเบิร์
กันrồi.
Quay.
Mây.
Ừ. Xong vọt rồi về. Từ lần chị.
Trường đọ cả.
Từ lần chị ẩm được từ lần chị chị ấy. Có là chị, từ lần chị. Nhớ còn tiêu rồi. Còn nào xi mưa mà.
Tao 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 mà chị luôn. Kêu có cái tao đến chị.
Biết rồi. Biết đâu lại.
Tao vẫn tao vẫn thải mình.
พูดแล้วให้กำลัง
Nó kêu thải.
เอออะไรกี่กะ
ไปแล้วว่ามันไป
มาไปเลย
Nào
Từ lần chị.
nào.
ปิ้งไก่จำเป็น
Bên.
ทำเองมาแล้ว
จำเป็นมันนำซองไป
Mà mà ngày mới chị cho em mà
อืม
Cái chân là
มาจมกลางเขาได้
ผู้บ่าวว้าว
như đồ gì đấy.
ผู้บ่าวว้าวขวัญ
จมกลาง
Như đồ thằng cứ dứt thằng. Tao có tần tần nó tần tần lui đi.
Nhớ đôi cả. Đòi như là ngir.
Hiểu không?
เจ้าเลยยาวงี้ตัวงี้เลย
Nào có đặt ăn trong năm.
Nó tiêu cho kiệt như như.
จำแนวอะไรมันเลย
Rồi nó nhẹ nó ngon đấy ngâm rồi nhá.
ไปดอยชื่อดึงอ่อนเหรอกี่cứ nhiều chả đòi tận ngày nó được nó rồi mới là chả
ไก่บาดปิง
Cái này chưa?
ไก่บาดปิงจำเป็นน้ำสองพัน
Cả nó chị à cả.
Chả chưa rồi.
การเจ้า
Cả của là tôi cụ.
Cả mình do.
กูเจ็ดกระมูลอะไร โอ้
กว่าเราตะโกะตะเอ็มแม่เลยนะ สี่มือกูตะเอ็มแม่กูตาราง
ไงแอมไม่ตา
สี่มือก็ชี้มือ
สี่มืออะเต้
เอาไปสี่ เกี่ยงลวกอยู่เอ๊ะลวก ดอนเนี่ยพี่อันกี้ไรเหลียวมันนะอันนั้นแหละตะไรเหลียว ดังติเหลียว
เรื่องเปียง
มันตะเลยเหลียว ฮะ เหลียวไร
ต้มกลอนเลย
ไรเหลียวนี่เปลี่ยนตะ
จังจำเป็นกะกีนะกุยต้มกลอนเอ็ดมาเล่นละ
Ít nhẹ cái mới đang pra ăn đi.
ช่างจำเป็นมาเล่นละเต้
Này, pra chụp bộ mày này.
เอ็ดห้าห้าสิบมันเนี่ยก็ ปิ้งไก่กี่เศร้า จำเป็นกี่ สามสิบ
Khăn quay đăng này nó ít nhẹ đấy, quay đăng trường rồi. Khăn mà chu là khăn mà chu là nó tarang chứ.
ปอดอน
เปิดละบัน น่ะเหมือนร
เออ
ปอดบ้านมากเลย
ป้าคือปอช่วยมันรอดได้แถวแรกแถวแรกเลย
มันก็เดี๋ยว
เซนไปก่อนเรา
ไกลเลยมือไปไปบ้านไหนกระเทินบ่
เดี๋ยว
สินะเซิงนะโอ้ จูตะกินที่รู้ชูเช็ดเออไป
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอิร์ดมานะเหรอ
อ้าวเหรอ
ดอนไหมเอิร์ดไหนเธอดอนปอ แม่น่ะใช่
เอาไหนถึงปอ
อันนี้ยาว
เอิร์ดมานะเหรอปอมานะเหรออะไรปอละเตะเลยเนี่ยบาลแก
เตะมันครบมันแฮร์
ดอนดูไอ้ ดอนเจ้ากระดาษดอนดูอืม อายุ
บอกแล้วมันบอก งานไว้
โอ้ยมืด
ร้อนมากค่ะ
จังได้ชาวดอนคนงามได้ยังเจ้า
ได้ปิ้งไก่
ได้ปิ้งไก่ อามาได้ใช่นี่
ชื่อเอาอยู่ตลาด
ชื่อเอาอยู่ตลาดโอ้บ้านเจ้ามีตลาดเนาะมีแต่มัน อุ่นเลยนี่
อุ่นแล้ว
ปิ้งเท่าได้เจ้าชื่อนี่
ปิ้งสิบพัน
สิบพัน
ปิ้งสิบพันกีบ
มาเฮือนมาซานชาว อาลาวบ้านป่าเพิ่นก็ต้อนรับเป็นอย่างดีนะทุกคน ใช้คือว่าจ้ามนำ หมูมีจ้ามช้ำ ชาวเชอะได้ยังกินชาวเชอะเฮ็ดกินยังเจ้า
ต้มหอย
ต้มหอย
คั่ว บ่ใส่น้ำ
เอาคั่วหอยก็ได้
แม่น
โอ้เมนูใหม่เมนูเด็ด
อบ
อบ
แม่น
อบหอย
อบหอย
เอาไปตะกินหอมแล้วบัดนี้
ปอ
หอมครับหอมครับเป็นอะไร
เบิ่งส่ง
มังยาปิดเอา โอ้ตัว ชาวดอนในมื้อแรกนี่เจ้านอนอยู่ไส
นอนอยู่นี่แหละ
นอนอยู่นี่แต่เจ้านอนนำกันจักคน
สอง
สองคนกับสาวเชอะ
แม่
สาวเช็คนอนอยู่ไส
นอนเฮือนเราเอง
โอ้ เดี๋ยวว่าสาวเช็คก็มานอนนำกันนี่สาวเช็คนอนเฮือนเอง มื้อแรกก็มีอยู่บ่ผู้ว่ามาลมนะ
บ่มี
บ่มี เอาสถานะตอนนี้เป็นอะไร
โสดคือเก่าไป
โสด
โชด แต่ก่อนบ่โชดเดี๋ยวนี้โชด หรือว่าหรือว่าแต่เก้าโชดเดี๋ยวนี้บ่โชด
โสดบ่เคยมีผู้บ่าว
เออยังบ่เคยมีเนาะ สาวดอนอายุจักปีก็นาง
สิบห้า
สิบห้าปี ถ้าว่าคิดมีคนมักมีคนอยากได้นี่สิเอาบ่
เอา
เอาเนาะอืม คันเอาผัวนี่ต้องอยู่เฮือนผัวหรืออยู่เฮือนเจ้า
อยู่เฮือนผัว
อยู่เฮือนผัวเนาะ โอ้สเปคอยากได้แบบใดอายุช่ำใด
แบบใดก็ได้
แบบใดก็ได้
แบบใดก็ได้โอ้คันมาระดับห้าสิบหกสิบปีเอาบ่เอา
เอา
โอ้
โอ้ยมืดเลย
อืมควันไฟกับควัน เจ้าบ่ฮ้อนบ่นั่งอยู่นี่
ฮ้อนก็อดแหละ
อด อืม สู้ชนนะอดทนขนาดเพิ่นกะ โอ้โอ้ตาไผ่นี่ลืมเบิ่งทุกคน
หนูอาจารย์เลย หนูอมเลย
ไม่ยั้งอันนี้นะเล็ก เอาเล็กอันนี้มาป้าใช่นี่ ฮ้อนนี่ชอดน้ำหน่อยนี่ไผ่ไหม้ ตาไผ่จะอยู่ข้างเฮือนนะเอาไปแต่ละหลังคาเฮือนในแต่ละบ้านนี่ แถวเขตชนเผ่านี่แบบนี้หมด จี้มักชะลี่
โดย
อ๋อตกได้ตกได้ มักชะลี่สิตกเลย คือบ่ต้มเอา
<coughs> ยังยังคั่วหอย
คั่วหอย บ้านคอยเอิ้นต้มแต่ว่าบ้านเจ้าเอิ้นคั่วบ่ได้ใส่น้ำแม่นบ่ เมนูใหม่เป็นอบนะคือชาวเชอะว่านะ มันหยังเขาขี่รถไปใช้รถเฮานะ <laughs> อัปเดตวิถีชีวิตของชาวลาวบ้านป่า สาวดอนคนงาม ยิ้มงามๆเลยนะ อืม ผู้บ่าวเห็นนี่ผู้บ่าวมักเลยได้นี่ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ฟังไทยฟังลาวอยู่ไกลอยู่ไกลเด้อทักหาได้ผู้ใดอยากอ่ามีแฟนเป็นชาวลาวชาวลาวบ้านป่าชาวอ่าดอนคนงามชาวอายุสิบห้าปีคันอายจะอยู่ร่มก็ได้บ่แมลงนะ
ได้
ได้เนาะใช้บ่อนเจ้านอนนอนอยู่ใช้
นอนอยู่
นอนอยู่ห้อง
นะ
ผู้บ่าวมาลินนี่ต้องเข้าห้องหรือบ่
บ่ออกนอก
ออกนอกโอ้ต้องออกนอกทุกคนไปแต่ละหลังคาเฮือนบางคนนี่นอนอ่าเข้าไปลินอยู่ในห้องเลยแต่วันนี้ต้องได้ออกนอกเนาะลงตารางบ่
บ่
บ่ลงขันลงถึกใจเด้เขาจะเอาลงตารางได้ลงบ่
บ่รู้บ่เคยมี
บ่ฮู้ บ่เคยลงแต่ว่าประเพณีบ้านเจ้านี่เคยลงตารางแม่นบ่
บ่รู้นำเขา
บ่ฮู้นำเขาอย่าว่าไปนอนนำเขาก็เห็นเลยเวลาเวลาว่าผู้บ่าวเอาเขาลงถ้าว่าไปนอนนำหมู่นี่เวลาหมู่ลงนำลมนำผู้บ่าวอยู่ตารางนี่จะนอนอยู่ผู้เดียวเลยเนาะผู้นี้คอยจะขึ้นผู้นี้คอยจะขึ้นมาลักเอาอีกถ้าว่าหมู่จะลงนำผู้บ่าวแล้วคอยจะมาลักเอาเจ้าลงนำพออีกชาวเชอะนี่มื้อแรกนี่ไปนำผู้บ่าวแล้วเฮาชาวคนนี่ลินอยู่เฮือน
บ่ข่อยบ่มีผู้บ่าว
เจ้ามีแล้ว
เซอร์ข่อยมีแล้ว
เห็นแล้วคอยเห็นแล้ว
อยู่ไส
คอยนี่เด้
ข่อยบ่มีผู้บ่าว
เต็งเลย
Nungka mai ha ba.
จ้าเด้อ
อะไรวะเขา
มามาทุกคน
จ้าเด้อเอฟ ซี เอ้ยของ เอฟ
มากินข้าวนำกันเด้อ
ซี ได้
มาเด้อ เอฟ ซี กินข้าวนำกันเด้อจะดอยเยอะ
Đây cái đủ nhà lệ phải rai tâm rơi
สะดอน สะดอนไปปะ
กระโดดกะ
Nher nher.
เยร์เยร์
ชาวเชื่อชาวร้อนชวน เอฟ ซี กินข้าวได้
มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี กินข้าวนำกันเด้อ
ได้ยังกินมานี่
หอย
<laughs> บ่มี
นี่เด้บ่มีหยังอีกอาหารหลากหลายเด้อทุกคนเด้อส่วนบาวบุญตาบ่เคยกินปลาแดกก็เลยกินปลาแดกทุกคนขะดำปลาแดกมื้อนี้ฮะก็กินครั้งแรกแหละบาวบุญตาปิ้งปิ้งไก่ปิ้งไก่เซโน
Cái đoạn chỉ là
กรอบคือหอย
กรอแล้วคือหอยหอยแล้วคือกรอ
โดนต่อกึ่งทางละ
เด้อเนี่ย
เอาเห็นแล้วแม่งอ่ะแบบเนี้ยมาเถอะ
แต่แต่ปัดมามานางนุยร
แต่นึ่งบดนนี่นึ่งบดน
อะเรละ อะเรละเลีย
ล้น
แบบข้าวเจ้าเขานี่
เออ
มาล้นโพด
มันหัดเดียว
ชอยตีก่อนนะฮะ จะบรวะ
ผู้ได้ไปเก็บสะส
หึ
หอย ให้ไปเก็บ
ค่อย
ลายบ่จะว่ามันนั้นลายคนมันจะมาแล้วก็จะไปเก็บให้
ได้อยู่นา
ดูเก็บให้
เจ็บเลย
อยู่ใช่
ก็ไปอยู่นาเลย
กูบอกมาบ้าน
ให้ละ
โอ้ย
แบบไป
หนักๆนี่ จม
ถึงจวรละปันละเอา